แต่จำเลยที่อ้างตัวว่า
ผมก็เดินมาเจอน้องทุกๆคน
น้องเมยทำผิดเนี่ยกลับเดินก้มหน้าแล้วแอบ ให้ทุกคนคิดนะ ให้ทุกคนคิดเอา ว่าถ้าเขาไม่ผิดเนี่ยเขาจะต้องอายทำไมทำไมไม่ยืดอกรับ เขาบอกว่าคุณรู้ไหม คดีลูกคุณเนี่ยมันเปลืองงบประมาณไปเท่าไหร่
เปลืองงบประมาณของเท่าไหร่
เราก็แบบ โอ้
ต้องได้ยินนักข่าวต้องได้ยิน
เจ็บ แล้ว ยิ่งเจ็บ ยิ่งเจ็บเข้าไปใหญ่ตำรวจเจ้าของสำนวนมาพูดกับพี่ว่าไง แม่เข้าใจผมนะ ลูกผมยังเล็ก ผมยังไม่อยากตายพี่ไม่ได้ต้องการว่าใครแพ้ใครชนะแต่พี่ต้องการสู้เพื่อให้สังคมแบบรู้ความจริงมากกว่า
ก็ยัง
ศาลฎีกาตัดสินคดีน้องเมยอดีตนักเรียนเตรียมทหารเสียชีวิตรอลงอาญาเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงติดตามได้ในข่าวสดจุดเกิดเหตุวันนี้ค่ะ
จำเลยที่อ้างตัวว่า
น้องทุกๆคน
น้องเมยทำผิดเนี่ยกลับเดินก้มหน้าแล้วแอบ ให้ทุกคนคิดนะ ให้ทุกคนคิดเอา ว่าถ้าเขาไม่ผิดเนี่ยเขาจะต้องอายทำไมทำไมเขาไม่ยืดอกอะ ทำไมไม่ยืดอกรับ
นี่ไงครับมันถึงเป็นตัวอย่างที่ว่าตำรวจดีและตำรวจไม่ดี ผมก็เลยไม่รู้ตรงไหนดีตรงไหนไม่ดี ถูกไหมครับ จนป่านเนี่ย4 ปีแล้วครับ คนผ่าเนี่ยเป็นนายทหารยศพันตรีแต่ตอนนั้นที่ผ่า ก็ไม่มา แล้วผมไม่มีอำนาจที่จะไปตามเขาหรือทำอะไรเขาเนี่ย
เศร้านะ คือ อันนี้พี่ไม่เคยพูดนะ ไม่เคยพูดเลย มันเศร้านะและอยากให้ทุกคนรู้ด้วย เมื่อก่อนพี่ไม่อยากพูดนะแต่วันเนี้ย ขอพูดหน่อย ทุกคนมีลูกเหมือนกันหมด ทุกคนมีลูกคนที่มีลูกแล้วเนี่ยจะเข้าใจ พี่ไปขอให้ตำรวจ ทำคดีทำสำนวนเนี่ย รู้ไหม สารวัตรใช่ไหม
พันตำรวจตรีเราจำชื่อไม่ได้อยู่ที่เมืองนครนายกนี่แหละที่บอกผมก็กลัวตายผมก็มีลูก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
คนไหน
ที่บ้านนากสินนะ
โอ้ยเกษียณนั่นไม่ไหวหรอก
เขาพูดว่า
เปลืองงบประมาณของทางหลวง
เขาบอกว่าคุณรู้ไหม คดีลูกคุณเนี่ยมันเปลืองงบประมาณไปเท่าไหร่
เปลืองงบประมาณของเท่าไหร่ด้วย
เราก็แบบ โอ้
ต้องได้ยินนักข่าวต้องได้ยิน
เจ็บ แล้ว ยิ่งเจ็บ ยิ่งเจ็บเข้าไปใหญ่ ยิ่งเจ็บเข้าไปลึกเข้าไปใหญ่เลยผลการชันสูตรเนี่ยออกมาเนี่ยเรียกเราไปดูทั้งหมดเลยทั้ง
ผู้กำกับ
DNA เราไปหาคุณหมอสุรณรงค์ด้วยกันรู้การตายหมดว่าเป็นยังไง
นั่งฟังอยู่ได้ยินหมด
แต่สุดท้ายเนี่ย ท้ายสำนวนอะกับพลิก รู้ไหม ตำรวจเจ้าของสำนวนมาพูดกับพี่ว่าไง ฟังนะ คุณแม่เข้าใจผมนะ ลูกผมยังเล็ก ผมยังไม่อยากตาย
ก็ยังจำแม่นอยู่ ไม่กล้าเปิดเผยอะไร
นะ
นะเอกสารก็ไม่กล้าให้อะไรผมต้องแอบถ่ายรูปเอาตรงๆเลยถ่ายไม่ได้นู่นนั่นไม่ได้นี่ไม่ได้นะเหมือนผมอยู่กับเขาคนละแบบกันนะ ไม่รู้เขาอยู่กฎหมายเล่มไหนผมอยู่เล่มไหน
มันทำให้พอผ่านมาหลายปีเนี่ยมันเหมือนรู้สึกว่า เราไม่อยาก ทำให้คนอื่นเดือดร้อนหรือครอบครัวคนอื่นเดือดร้อน
ด้านครอบครัวน้องเมยเปิดใจกับสื่อทางน้ำตาหลังจากฟังคำพิพากษา เรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปฟังกันต่อค่ะ
คนที่อยากให้การ ก็มาไม่ได้ คำเดียว มึงอย่ายุ่ง แล้วน้องคิดว่าพี่จะไปหาพยานหลักฐานตรงไหน ใครอ่ะ จะมาเป็นพยาน ให้พี่อ่ะ พี่ไม่มีนะพี่เดินสู้มาเนี่ย ทุกคนบอกว่า สู้ไปก็แพ้ สู้ไปก็ไม่ได้พี่ไม่ได้ต้องการว่าใครแพ้ใครชนะแต่พี่ต้องการสู้เพื่อให้สังคมรู้ความจริงมากกว่า
เป็นอะไรยังไง
และเรียกร้องความเป็นธรรมให้ลูกชาย
ใช่ คือเอางี้
การเดินทาง
ถึงแม้เราจะมีหลักฐานอะไรอยู่ในมือเนี่ย เราถูกบล็อกหมดตั้งแต่ต้นทางแล้ว นะ เราจะถูกบล็อกหมดตั้งแต่ต้นทางแล้วทำให้เราไม่สามารถเดินต่อ
ในองค์กรของทางราชการ ในส่วนราชการเนี่ยต่างๆเนี่ยเราเป็นชาวบ้านเนี่ยกับในของ หลายๆหน่วยงานก็ดีเนี่ย จะดึงเราออกวนไปทางอื่นหมด
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox ข่าวสดทุกช่องทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ